เดี๋ยวเราลองดูทบทวนตรงจิตมนวิญญาณตรงนี้อีกทีหนึ่งสังขารสองช่วงสังขารในส่วนลำแสงกับส่วนของผืดนาของฉากเราจะเห็นว่าในในส่วนของลำแสงเนี่ยพองค์จะตัดว่ากายสังขาร กายสังขารวาจีสังขารมโนสังขารหรือจิตสังขารนี่ดูมโนสังขารก่อนความปรุงแต่งตรงนี้ปรุงแต่งตัวลำแสงเพื่อที่จะแยกแยกก่อนว่า,าลงที่ผืนนาแล้วก็จะปรุงแต่งเพื่อให้กายกายปรุงแต่งต่อไปหรือวาจาปรุงแต่งต่อไปหรือว่า ตั้งใจนะจากนั้นเนี่ยในส่วนผืนนาเนี่ยจะมีรูปเวทนาสัญญาสังขารอีกเหมือนกันจากตรงนี้ปรุงแต่งไนะกายสังขารประจีสังขารมโนสังขารซึ่งซึ่งมีมีในทุกส่วนนะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยพระองค์จะมีบอกอีกว่า สังขารเนี่ยปรุงแต่งรูปโดยความเป็นรูปปรุงแต่งเวทนาโดยความเป็นเวทนาปรุงแต่งสัญญาเพื่อความเป็นสัญญาปรุงแต่งสังขารเพื่อความเป็นสังขารหรือโดยความเป็นสังขาร,รน <Leader. S 1> าเน,ารนี่ย mm. พอลงมาผืนนาแล้วก็ปรุงแต่งตรงนี้ต่ออีกทีหนึ่งมันก็เลยเหมือนสังขารซ้อนสังขารอีก แต่มีตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวใหญ่ที่ตัวที่ครอบคุมที่ปรุงแต่งตัวที่ตั้งวิญญาณอีกทีหนึ่งเพื่อความเป็นสิ่งนั้นอันนี้ก็ให้ดูมุมต่างของสังขารที่อยู่ในส่วนของลำแสงกับส่วนของพื้นนาฉันทราคะนี่ติดไปตลอด ฉันทราคะจะติดไปตั้งแต่ส่วนของลำแสงแล้วก็ส่วนของพื้นนานั้นทั้งสองส่วนเนี่ยจะมีฉันทราคะตลอดทีนี้พอมันมาตั้งอยู่ในเวทนามันก็เป็นฉันทราคะในเวทนาอม,มันเลยเหมือนเวทนาซ้อนเวทนาอย่างนี้ยนั้นบางทีในศัพท์ภาษาไทยเนี่ยมันก็จะไม่มีไม่มีคำพูดมันเลยเหมือนเป็นเป็น สุขซ้อนสุขหรือว่าทุกซ้อนทุกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆตัวเนี้ยต้องต้องใช้บาลีละต้องใช้ฉันทราคะก็คือตั้งแต่กุมารกุมาลีเข้ามามีความยึดในสังฆตาธาตุเลยว่ามันมีฉันทราคะนันทิตนาเนี่ยนั้นตัวฉันทราคะนันทิตนาเนี่ยเมื่อมากระทบผืนนาแล้วเนี่ย ก็ยังมีฉันทะราคะนันทิตนาในส่วนของปุญน,นาต่อปอีกมีฉันทะราคะในรูปมีฉันทะราคะในเวทนาฉันทะราคะในสัญญาและในสังขารดังนั้นเวลาเกิดเวทนาเกิดสุขเวทนาเกิดขึ้นก็จะมีฉันทะราคะในสุขเวทนานั้นตัวฉันทะราคะก็คืออุปทาน หรือตัวสังโยชน์ก็จะจับยึดสุขเวทนานั้นการจับยึดก็ทำให้เกิดราคานุสัยนิสัยในการจับยึดกับสุขเวทนาพอเกิดทุกเวทนาก็เกิดฉันทราคะในทุกเวทนาก็เกิดอุปทานเกิดสังโยชนะ์เกิดการผูกติดนะกับตัวทุกขเวทนานั้น จเจริญง,งอกงามไพบูุญต่อไปดังนั้นตัวฉันทราคะเนี่ยติดยาวมาตลอดเลยม,มีทั้งฉันทะแล้วก็ราคะนั้นพระองค์จะเริ่มฉันทะก่อนฉันทะจึงเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งหมดเลยส่วนราคะจะเป็นส่วนของอนุสัยส่วนละเอียดตัวฉันทราคะพระผู้มีพระภาคตรัสว่าหมายถึง อุปทานหมายถึงสังโยชน์สองตัวทั้งฉันทะราคะทั้งส่วนยาพระส่วนละเอียดนะดังนั้นความพอใจในวิญญาณความกำหนัดในวิญญาณก็มีมีแล้วก็ยังมีความพอใจความกำหนัดในผืนนาด้วยมีทั้งความ พอใจความกำหนัดในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารเท่ากับตัวฉันทราคะเนี่ยมีตลอดสายเลยจนกระทั่งดับนะพอวิญ,ญญาณดับไปหรือจิตดับไปอพอจิตดับปุ๊บนะความที่ฉันทราคะในมโนจิตมโนวิญญาณยังมีอยู่ก็เริ่มเกาะใหม่ เริ่มเกาะใหม่ก็เกาะตั้งแต่มนโนไปเกาะมนโนก็เข้าวงรอบเดิมมีการโน้มไปเกิดการกระทบเกิดรัศมีคือวิญญาณขึ้นวิญญาณรู้แจ้งเป็นจิตต่อไปฉันทราค่าตรงนี้ก็จะมีอยู่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆในนั้นวิธีดับก็คือการ การเห็นอริสัตสีของสิ่งเหล่านี้มันก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะดับในส่วนของลําแสงหรือดับในส่วนของฉากถ้าเราจะดับในส่วนของฉากเนี่ยเราก็จะเห็นอริสัต์ในส่วนของรูปเวทนาสัญญาสังขารแต่ถ้าต้องการเห็นอริสัตในส่วนของบิญญาณหรือส่วนของมโนเนี่ย เราก็จะใช้สัญญาสังขารไม่ได้แล้วเวลาเราจะเห็นเกิดดับของรูปเนี่ยเรายังปรุงได้ใช้สัญญาสังขารปรุงเพื่อให้เห็นโทษของรูปแต่พอเราต้องการจะเห็นโทษของนามธรรม,มเห็นโทษของตัวสัญญาและสังขารเองว่าสัญญาสังขารก็มีการเกิดดับขณะความคิดเกิดขึ้นมาเราจะเห็นการเกิดดับของความคิด เราจะมาคิดบอกว่าเออความคิดนี้ก็ไม่เที่ยงมันก็เป็นการใช้ความคิดใหม่ก็ผิดอีกดังนั้นถ้าเราเดินมาถึงมรรควิธีตรงนี้มันต้องหยุดคิดนะั้นในขณะช่วงที่ต้องการที่จะละวางความคิดหรือความจำตัวสัญญาก็จะต้องนิ่งๆดูเฉยๆ ดูการดับไปของมันเท่านั้นเพราะยังไงมันก็ต้องดับแต่ทอนนี้ถ้าเราปล่อยไปโดยให้มันดับเองก็จะเกิดอนุสัยอีกมันก็ต้องกลับมารู้แค่ลมหายใจทําความรู้อยู่แค่ลมหายใจแต่ไม่พยายามคิดอะไรต่อ แต่นั้นก็คือกลับมารู้ลมความคิดก็จะดับไปเพียงแต่มีสติไม่ลืมหลงในลมเหมือนกับที่พระองค์บอกเรื่องของอสติสัมโพชฌงค์นี่นั้นสติสัมโพชฌงค์ก็ตัดง่ายๆอย่างเดียวคือเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงดังนั้นถ้าเคยตั้งลมหายใจไว้ก็คืออย่าลืมลมหายใจหน้าที่เราก็คือเพียงกลับมารู้ลมหายใจเข้าออก ความคิดก็จะดับความจําได้หมายรู้ตัวปรุงแต่งความคิดปรุงแต่งก็จะดับการรู้ลมเกิดขึ้นแต่เราไม่ได้ไปคิดเพื่อให้ความคิดอีกอันดับจะไม่เหมือนกับการละอกุศลวิตกในช่วงแรกๆที่พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ไปคิดกุศลเพื่อละการคิดอกุศลแต่นี้เราไม่ได้มาคิดไม่ได้ไม่ได้มาคิดกุศลละ เราเพียงแต่มารู้ลมหายใจซึ่งตัวลมหายใจเป็นกุศลอยู่แล้วในตัวเป็นกุศลาสีเป็นสติปัฏฐานสี่ดนะังนั้นการเห็นความคิดดับไปเป็นการเห็นด้วยการอยู่นิ่งๆอืมอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วก็เห็นว่ามันดับไปมันดับไปแค่นั้นนะอืม อันนี้ก็เป็นมุมมุมที่อาจจะยากนิดหนึ่งดังนั้นก็เลยต้องดูว่าเราเนี่ยปฏิบัติอยู่ในส่วนไหนคือต้องการที่จะปล่อยวางอะไรถ้าเราต้องการปล่อยวางความคิดหรือปล่อยวางวิญญาณเราใช้ความคิดไม่ได้เพราะทุกความคิดก็คือวิญญาณก็ ไปใช้วิญญาณอยู่ตลอดเวลามีการเกิดละสร้างการเกิดละที่สุดก็เลยต้องก็ต้องกลับมารู้ลมหายใจอยู่ดีเพื่อให้หยุดความคิดความจำทั้งหมดแล้วก็ให้เห็นการเกิดการดับนิ่งๆเท่านั้น สังคตาธาตุกับอสังคตาธา,าตุจะมีพระสูตรหนึ่งที่พระศาสดาตรัสว่าตัวพระองค์เองและพระอาหารหันต์ทั้งหลายเนี่ยไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานไม่สำคัญมั่นหมาย โดยความเป็นนิพพานไม่สำคัญวันหมายนิพพานว่าของเราแล้วก็ไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานเท่ากับว่าตัวอสังกตาธาตุเนี่ยกลายเป็นยึดไม่ได้ แต่สภาพเดิมเราก็เป็นอันนี้ถ้ากจะอันเนี้ยเหมือนมีเหมือนมีสองหนึ่งอยู่ในสิ่งเดียวกันเป็นผู้ที่รู้ตัวนี้อีกทีหนึ่งแลั้นจะมีอยู่หนึ่งพระสูตรที่พงษ์บอกว่าวิราคธรรมเนี่ยเป็นยอดทั้ง สังกตตกับอสังกัตนะจะเหมือนตัวนี้ที่พระองค์ตัดเรื่องของผู้ยึดติดจะอุปมาด้วยกุมารกุมารี ที่เลื่นเลือนน้อยๆอยก็คือสังคตา,าตาตุแต่ถ้าเปรียบอุปมาของของธาตุเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นภูมิภาคหน้ารื่นรมที่ทรงอุปมาไล่ตั้งแต่ นรกไปเนี่ยนรกนี่หลุมฐานเพลิงเดรัจฉานเนี่ยหลุมคูดหลุมอุจละเปลวิสัยเนี่ยเหมือนบุรุษนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบมนุษย์เปรียบเหมือนบุรุษนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีใบดกหนาเทวดานั่งอยู่ในปราสาทนิพพานเนี่ยเปรียบเหมือน ปูมิภาคนน่ารื่นลมดังนั้นตัวธาตุตัวธาตุก็จะเป็นลักษณะของปูมิภาหน่ารื่นรมส่วนกุมารกุมารีจะเหมือนตัววิราคาธรรมที่เป็นยอดของทั้งหมดที่เป็นผู้ที่ไม่ยึดในนิพพาน ซึ่งเราฝึกฝนตนเองเพื่อความไม่ยึดในสังคตะมาแล้วก็ต้องมา,าไม่ติดอสังคตะอีกเหมือนกันแต่เราก็อยู่ในอสังคตะแล้วเราก็ไม่ไม่มาเอาอสังคตะเราก็ไม่เอาอย่างนี้ ตรงนี้เท่าที่เห็นก็หลุด,ลดมาพระสูตรเดียวแต่พระสูตรนี้ก็คิดว่า,าพูดน้อยเหมือนกับตัวพระสูตรที่พงให้มาอันเดียวเพราะว่าต้องใช้ความเข้าใจที่ที่ละเอียดปราณีตมาจนถึงอสังคตาทาตุก่อนแล้วถึงจะมาขึ้นเรื่องของ วิราคธรรม